สวัสดีค่ะทุกคนกลับมาพบกับเบสอีกแล้วนะคะสำหรับคลิปนี้เบสก็จะมาเปิดถุงช้อปปิ้งจากช็อป Sanrio ที่เซ็นทรัลเวสเกตอีกแล้ว รอบนี้เนี่ยเบสโชคดีมากๆเลยเพราะว่าจริงๆแล้วเนี่ยกำหนดการช้อปปิ้งของเบสเนี่ยจะต้องเป็นอาทิตย์หน้านะคะ แต่ว่าสำหรับวันนี้เนี่ยพอดีแม่ออกไปธุระพอดีก็เลยได้ออกไปด้วยนะคะ แล้วก็แม่ให้ยืมเงินซื้อ Sanrio ก่อน 2,000 บาท ก็เลยได้ช้อปปิ้งมาก่อนล่วงหน้านะคะ แล้วพอถึงสิ้นเดือนเนี่ยถึงจะคืนแม่อีก 2,000 แล้วก็ค่อยไปช็อปในส่วนที่เหลือนะคะ ก็รอบนี้เนี่ยเบสหมดไปทั้งหมดนะคะ เป็นสลิป2ใบสลิป2ใบเพราะอะไร เพราะว่ารอบแรกเนี่ยเบสไม่ทราบว่าลด 20% นะคะ เบสก็กำหนดงบเอาไว้ 2,000 ก็คำนวณในเครื่องคิดเลขปรากฏว่าพอไปคิดตังค์เหลือ 1,420 บาทนะคะ ตัวนี้รอบแรก ก็มันไม่โฟกัสเลยอะเห็นไหม นี่ 1,420 นะคะ แล้วทีนี้เนี่ยเบสก็เลยบอกว่าขอช็อปเพิ่มได้ไหม ก็เลยแบบจ่ายรอบนี้ไปก่อน แล้วก็ไปซื้อเพิ่มอีกรอบหนึ่งเป็น 538 บาทนะคะ ก็เป็น 1 ครั้งแต่ว่า 2 ใบเศษก็คำนวณเงินมาได้ทั้งหมดนะคะ เป็น 1,958 บาทนะคะสำหรับการช้อปปิ้งครั้งนี้ก็ได้อะไรบ้างเดี๋ยวไปดูกันเลยค่ะ2อันแรกนะคะก็จะเป็นเซตกระดาษโน้ตในบาสเกตแบบนี้ ก็เบสก็ซื้อลายที่เหลือนะคะ คือเบสมีลาย My Melody กับ Little Twin Star แล้ว แต่ว่ายังขาดคิตตี้กับ Gudetama รอบนี้ก็ได้มาครบคอลเลกชันเรียบร้อยแล้วนะคะ ตัวนี้เนี่ยเบสซื้อมาในราคาเซลล์ 129 บาทค่ะ น่ารักมากเลยนะคะ เอาไปทำสรุปสอบน่ารักมากๆเลย แล้วก็ตัวต่อไปนะคะ จะเป็น ตัว อยู่ไหนอะเจอแล้ว ก็จะเป็นตัวนี้นะคะ คู่กัน2อัน ตัวนี้เนี่ยจะเป็นกระดาษแบบเซตเหมือนกับว่าเป็น sleeping นะคะ ก็จะมี Badzbadzmaru กับ Pompompurin ที่เบสซื้อมานะคะ แต่ว่าเดี๋ยวมารีวิวแยกให้ละกันนะ ตัวนี้เนี่ยเบสซื้อมา 175 บาท นี่นะคะ แล้วก็อันต่อไปนะคะ ก็จะเป็นตัวนี้ Post-it Badzbadzmaru นะคะ ตัวนี้เป็นซูชิเซตนะ น่ารักมากๆเลย แล้วก็ จะมีตัว คือมันจะต้องคู่กันนะคะ พอดีเบสซื้อมา2อัน อาจจะต้องขอเวลาคุยแป๊บหนึ่งอาจเจอแล้ว ก็จะมีตัวกระดาษโน้ตนะคะ ตัวนี้จะเป็น Gudetama ก็เบสซื้อมา2ลาย พอดีมันเหลือ2ลายนะคะ ก็ซื้อมาในราคา 85 บาท นี่ 85 บาทนะคะ แล้วก็ต่อไปนะคะจะเป็นตัวนี้ เทปตกแต่งนะคะ paper tape สนูปี้ตัวนี้เนี่ย 95 บาท แล้วก็จะมีตัว เทปตกแต่ง <laughs> เอาเทปตกแต่งก่อนแล้วกัน เทปตกแต่งสนูปี้เหมือนกันนะคะ เป็นสีน้ำเงินตัวนี้เนี่ยเบสซื้อมา 135 บาทค่ะ ต่อไปนะคะเป็นเทปตกแต่งอีกแล้ว อันนี้ก็เป็น2ลายที่เหลือที่เบสยังไม่มีนะคะ แต่ว่าจริงๆเนี่ยมันจะมี My Melody อีกตัวหนึ่งแต่ว่าที่ช็อปหมดแล้วเบสก็เลยได้2ตัวนี้มานะคะ ก็จะเป็นลาย Hellokitty นะคะ1อัน แล้วก็ Gudetama 1อันนะคะ ตัวนี้เนี่ยเบสซื้อมาในราคาเซลล์139 บาททั้งคู่เลยนะคะ แล้วก็จะมีอะไรอีกล่ะ ส่วนใหญ่วันนี้ก็เป็น Post-it ซะส่วนใหญ่นะคะ ก็จะมี Post-it เอาให้ดู 2 ตัวนี้ก่อนละกัน เพราะอีก 2 ตัวนี้นะคะ ลายแรกก็จะเป็นลาย Hellokitty ตัวนี้ อีกลายหนึ่งจะเป็นตัว Pompompurin นะคะ อันนี้เบสซื้อมา 155 บาทค่ะ ต่อไปเป็นอันนี้นะคะ เป็น Post-it Gudetama น่ารักมากเลยอันนี้นะ ลดราคานะคะ เหลือ 79 บาทเท่านั้น ถูกมากนะ แล้วก็จะมีแต่ของเล็กๆนะคะวันนี้ ตัวนี้เป็น Post-it Snoopy นะคะ ตัวนี้เนี่ยเป็นราคาเซลล์เขาอยู่ที่ 59 บาทเท่านั้นนะ โอ้โห ต้องรีบไปจัดเลยนะคะสำหรับสาวกสนูปี้ถูกมาก แล้วก็จะมีตัวนี้ Post-it เหมือนกันนะคะ จะมีชินนามอนนะคะกับ Gudetama ตัวนี้เนี่ย 150 บาทนะคะ เหลือ 2 อันสุดท้ายนะคะ อันนี้จะเป็น Pompompurin พุดดิ้งนะ เป็น Post-it เหมือนกันนะคะ 150 บาทเหมือนกันนะคะ และตัวสุดท้ายของวันนี้นะคะ ก็จะเป็นตัว Hellokitty ตัวนี้นะคะ ก็เซลล์เหลือ 59 บาท น่ารักมากเลยนะคะ สวยงามก็หมดแล้วนะคะ ในถุงบอแบะแล้วก็เดี๋ยวจะอาทิตย์หน้าจะไปช้อปปิ้งเพิ่มอีกนะคะ ในส่วนที่ยังต้องการก็ list ไว้อยู่ว่าจะซื้ออะไรบ้างนะคะ ก็สำหรับคลิปนี้เบสต้องขอตัวลาไปก่อนนะคะ ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้า ดูว่าเบสจะมารีวิวอะไรค่ะไปละค่ะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย
ขอบคุณทุกคนที่รับชมค่ะ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ช่องของเบสด้วยนะคะ